สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้จะเป็นเรื่องของการวิจัยและสถิตินะครับ สืบเนื่องมาจากการที่หลายๆท่านได้ ชมคลิปวิดีโอในเรื่องอื่นๆไปแล้วก็มี ข้อคำถามนะครับ ถามมาเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยแล้วก็วิธีการนำสถิติต่างๆไปใช้งาน นะครับ ดังนั้นคลิปแรกในวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะพูดถึงความหมายของการวิจัยแล้วก็เหตุผลว่าสถิติเนี่ยนะครับมันมีส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานวิจัยยังไงบ้างครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าการวิจัยเนี่ยมันคืออะไรการวิจัยเนี่ยนะครับเป็นกระบวนการการศึกษาและดำเนินการอย่างเป็นระบบ เพื่อค้นหาคำตอบหรือสร้างคำอธิบายความรู้ใหม่ๆในเรื่องของการทำวิจัยเนี่ยนะครับเราลองดูจากแผนผังนี้เราก็จะเห็นว่า ก็จะเริ่มจากการที่เรามีโจทย์การวิจัยนะครับซึ่งโจทย์การวิจัยเนี่ยก็หมายถึง ข้อคำถามที่เราอยากจะหาคำตอบนะครับ เมื่อเรามีโจทย์การวิจัยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะ นำมาใช้ ออกแบบแล้วก็พัฒนากระบวนการวิจัยเพื่อหาคำตอบหรืออาจจะเป็นการวิจัยเพื่อ สร้างหรืออธิบายความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นก็ได้นะครับเอาละครับเราลองมาดูกันนะครับว่า ในเรื่องของกระบวนการวิจัยเนี่ยนะครับมันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ โดยหลักนะครับในกระบวนการวิจัยเนี่ยจะประกอบไปด้วย กระบวนการอยู่ทั้งหมดห้าขั้นตอน กรณีที่เป็นการทำการวิจัยเพื่อหาคำตอบเราก็มักจะมีการตั้งสมมติฐาน เป็นคำตอบไว้ล่วงหน้าว่า หลังจากการวิจัยแล้วเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะตอบสนองต่อคำตอบข้อไหนนะครับซึ่งเดี๋ยวอันนี้ค่อยมาพูดกันในรายละเอียด ในคลิปชุดต่อๆไปนะครับซึ่ง ถ้าเป็นกรณีของการวิจัยเพื่อ สร้างหรืออธิบายองค์ความรู้ใหม่เนี่ยนะครับบางครั้งก็อาจจะไม่มีการตั้งสมมติฐานก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เขียนเป็นเครื่องหมายวงเล็บเนี่ยนะครับครอบ ขั้นตอนของการตั้งสมมติฐานไว้ นะครับ ในกระบวนการที่สองนะครับในขั้นตอนที่สองเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนการวิจัยนะครับว่าเราจะต้องมีวิธีการดำเนินการขั้นตอนยังไงบ้างนะครับจะต้องไปเก็บข้อมูลจากใครนะครับไปเก็บด้วยวิธีการแบบไหนนะครับเอามาวิเคราะห์ยังไงนะครับอันนี้ก็เราก็จะต้องมีการวางแผน นะครับการวิจัยนะครับจากนั้นนะครับ ในขั้นตอนที่สามเนี่ยนะครับก็ ในงานวิจัยบางอย่างก็อาจจะมีการทดลองนะครับเพื่อจะเก็บผลจากการทดลองเนี่ยนะครับมาเป็นข้อมูลเพื่อใช้ในการวิเคราะห์แล้วก็สรุปผล แต่งานวิจัยบางอย่างเนี่ยนะครับอาจจะไม่ต้องมีการทดลองก็ได้นะครับเราอาจจะไปเก็บรวบรวมข้อมูลที่มีคนอื่นเขาทำการทดลองไว้แล้วนะครับมีการเก็บรวบรวมไว้แล้วนะครับเอามาทำการวิเคราะห์แล้วก็สรุปผลในขั้นตอนที่สี่ที่ห้าก็ได้ ในสไลด์นี้นะครับ ผมก็ได้แสดงตัวอย่างนะครับของโจทย์การวิจัยให้ดู ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะตั้งโจทย์การวิจัยว่านักศึกษาปริญญาตรีที่จบใหม่เนี่ยนะครับได้รับเงินเดือนเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์วิจัยที่เราตั้งไว้ นะครับเสร็จแล้ว เราก็อาจจะเอาโจทย์วิจัยนี้นะครับมาตั้งเป็นสมมติฐานแบ่งออกเป็นสองข้อนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงในภายหลังนะครับเสร็จแล้วก็เอามาผ่านกระบวนการวิจัยต่างๆเพื่อที่จะพิสูจน์ว่านักศึกษาที่จบใหม่นั้นนะครับได้รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือไม่ก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบอย่างนี้เป็นต้น ครับทีนี้ ก็มีคำถามว่าสถิติเนี่ยมันมาเกี่ยวข้องยังไงนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับ จาก ขั้นตอนกระบวนการวิจัยทั้งหมดห้าขั้นตอนเนี่ยนะครับการที่เราจะวิเคราะห์นะครับเพื่อ ให้ได้คำตอบหรือให้ได้ความรู้ใหม่เนี่ยนะครับ เครื่องมือที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่เรานำมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลก็คือสถิติ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสถิติเนี่ยนะครับมันมาเกี่ยวข้องกับงานวิจัยยังไงนะครับเราก็สามารถตอบได้ว่าสถิตินี่เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับที่เรานำมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเพื่อที่จะสรุปผลการวิจัยนะครับว่า มันตอบสนองต่อสมมติฐานที่เราตั้งไว้หรือไม่นะครับหรือว่า เราอาจจะใช้สถิติเนี่ยนะครับในการวิเคราะห์เพื่อมาสรุปหรืออธิบาย ความรู้ใหม่นะครับที่เราอยากจะทราบนะครับที่เรากำลังค้นคว้าวิจัยอยู่ก็ได้ ครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเรื่องสถิติกันนะครับ สถิติเนี่ยนะครับโดยทั่วไปมันก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับเราเรียกว่าสถิติเชิงพรรณนานะครับกับสถิติเชิงอ้างอิง นะครับสถิติเชิงพรรณนาเนี่ยนะครับก็เป็นสถิติที่เราใช้ในการอธิบายหรือ สรุปลักษณะของกลุ่มข้อมูลนะครับซึ่งเดี๋ยวจะพูดรายละเอียดว่าสถิติที่เรียกว่าเป็นสถิติเชิงพรรณนาเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างนะครับ ส่วนสถิติอ้างอิงเนี่ยนะครับจะเป็นสถิติที่เราใช้ศึกษา จากข้อมูลกลุ่มตัวอย่างนะครับเพื่อใช้อนุมานไปถึงประชากรนะครับเช่นสมมติว่าเราจะศึกษาว่า คนไทยเนี่ยนะครับซึ่งมีประชากรอยู่หกสิบห้าล้านคนเนี่ยนะครับ มี ระดับรายได้นะครับเฉลี่ยต่อปี มากกว่า ห้าแสน บาทหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับการที่เราจะไปเก็บข้อมูลจากประชากรทั้งหกสิบห้าล้านคนเนี่ยมันคงเป็นเรื่องที่ยากนะครับเพราะเราไม่สามารถที่จะ มีค่าใช้จ่ายงบประมาณเยอะแยะที่จะไปตามสัมภาษณ์ไปตามเก็บข้อมูลของประชากรแต่ละคน รวมทั้ง การที่เราจะไปสัมภาษณ์ประชากรให้ได้ครบทุกคนเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนบ้าง เพราะฉะนั้นสถิติเชิงอ้างอิงเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้วิธีการในการสำรวจข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างนะครับคำว่ากลุ่มตัวอย่างนี่ก็คือเป็นเพียงส่วนหนึ่งของประชากรเท่านั้นแต่เราก็จะต้องมีวิธีการที่จะเลือกกลุ่มตัวอย่าง นะครับที่ มันมีลักษณะที่มันมีความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็เป็นการสุ่มตัวอย่างอย่างเป็นระบบ เพื่อที่จะให้กลุ่มตัวอย่างนี้นะครับมีลักษณะที่เป็นตัวแทนของประชากรทั้งหมดได้นะครับ เสร็จแล้วก็เมื่อเราวิเคราะห์ผลจากข้อมูลที่เราเก็บจากกลุ่มตัวอย่างนี้นะครับเราก็เอาผลลัพธ์อันนี้มาอนุมานว่า มันเป็นผลลัพธ์ที่มีลักษณะเดียวกันหรือว่าสอดคล้องกันกับข้อมูลของประชากรทั้งหมดนะครับอันนี้เราจะเรียก การใช้สถิติในลักษณะนี้ว่าเป็นสถิติเชิงอ้างอิง นะครับ สถิติเชิงพรรณนาเนี่ยนะครับตัวแรกนะครับที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น สามประเภทใหญ่ๆนะครับก็คือ สถิติในเรื่องของการแจกแจงค่าความถี่นะครับตัวที่สองก็จะเป็นเรื่องของการวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับแล้วตัวที่สามนะครับก็เป็นเรื่องของการวัดการกระจายของข้อมูลนะครับว่ามันมีลักษณะของข้อมูลที่เกาะกันเป็นลักษณะเป็นกลุ่มก้อนหรือว่ามีความแตกต่างกระจายกันออกไปนะครับเดี๋ยวก็จะไปพูดถึงรายละเอียดกันภายหลัง ส่วนสถิติเชิงอ้างอิงเนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือ การประมาณค่าพารามิเตอร์ก็คือการประมาณค่า ของประชากรนั่นเองนะครับว่าจากกลุ่มตัวอย่างตรงนี้นะครับที่เราไปเก็บข้อมูลมาอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับก็คือพอเรานำมาวิเคราะห์แล้วเราก็จะไปประมาณค่าของประชากรซึ่งถ้าเรามีการสุ่มกลุ่มตัวอย่างที่ดีนะครับกลุ่มตัวอย่างนั้นเป็นกลุ่มตัวอย่างที่มีลักษณะสอดคล้องกับประชากรเป็นตัวแทนที่แท้จริงของประชากรเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ค่าที่ได้เนี่ยเมื่อเอามาอนุมานหรือเอาไปประมาณค่าของกลุ่มประชากรแล้วมันก็จะค่อนข้างแม่นยำนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับของสถิติเชิงอ้างอิงเนี่ยก็เป็นเรื่องของการทดสอบสมมติฐานว่ามัน เป็นไปตามสมมติฐานที่เราตั้งไว้ไหมนะครับ เรามาดูสถิติเชิงพรรณนาก่อนนะครับ จากสไลด์เมื่อสักครู่นะครับเราบอกว่าสถิติเชิงพรรณนาเนี่ยนะครับมันแบ่งออกเป็นสามอย่างนะครับก็คือเป็นสถิติที่ใช้ในเรื่องของการแจกแจงความถี่นะครับอันที่สองคือเป็นเรื่องของการวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางแล้วก็อันที่สามก็คือการวัดการกระจายของข้อมูล สำหรับสถิติที่ใช้ในการแจกแจงความถี่เนี่ยนะครับก็จะมีตัวอย่างอย่างเช่น ความถี่นะครับคือเรื่องการนับจำนวนว่าข้อมูลในลักษณะอย่างนี้มีอยู่กี่ตัวนะครับอันที่สองก็คือร้อยละแต่แทนที่จะนับว่ามีเป็นกี่ตัวนี่ก็คำนวณเปรียบเทียบกับจำนวนข้อมูลทั้งหมดด้วยนะครับว่ามันเป็นร้อยละเท่าไหร่ หรือจะคำนวณออกมาในลักษณะที่เป็นอัตราส่วนเปอร์เซนไทล์หรือเป็นควอไทล์ก็ได้แต่ว่าที่เรานิยมกันมากที่สุดเนี่ยนะครับใช้กันมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความถี่กับร้อยละนะครับที่ผมทำเป็นสีแดงไว้ในสไลด์นี้ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูในสไลด์ต่อไปนะครับ สำหรับการวัดแนวโน้มสู่ศูนย์กลางเนี่ยนะครับนะก็จะมีค่าเฉลี่ยค่าฐานนิยมแล้วก็มัธยฐาน ตัวที่เราใช้มากที่สุดก็จะเป็นค่าเฉลี่ย ในเรื่องของการวัดการกระจายก็จะมีพิสัยนะครับก็คือดูว่าข้อมูลที่น้อยที่สุดกับข้อมูลที่มีค่ามากที่สุดเนี่ยนะครับมันห่างกันเท่าไหร่ นะครับ อันที่สองก็คือเป็นเรื่องของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแล้วก็อันที่สามก็คือเรื่องของการวัดความแปรปรวนนะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่าง ในสไลด์ต่อไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูตัวอย่างของสถิติเชิงพรรณนาเนี่ยนะครับขออธิบาย รายละเอียดของสถิติเชิงอ้างอิงก่อนสถิติเชิงอ้างอิงเนี่ยนะครับ อย่างที่พูดไปเมื่อสไลด์ก่อนนะครับมันก็จะมีอยู่สองอันอันหนึ่งก็คือการประมาณค่าพารามิเตอร์หรือการประมาณค่าของกลุ่มประชากรนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับการประมาณเนี่ยนะครับอาจจะประมาณออกมาเป็นค่าตัวเลข เพียงค่าเดียวนะครับเป็นค่าเป็นจุดเดียวหรืออาจจะประเมินออกมาเป็นค่าเป็นช่วงว่าอยู่ระหว่างเท่านี้ถึงเท่านี้ก็ได้นะครับ ซึ่งค่าที่ออกมาเนี่ยนะครับก็มักจะเป็นค่าเฉลี่ยของประชากรหรืออาจจะเป็นค่าแปรปรวนของประชากรก็ได้นะครับเดี๋ยวเอาไว้ค่อยไปดูตัวอย่างตอนที่เราไป มีการวิเคราะห์แล้วก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ในส่วนของการทดสอบสมมติฐานเนี่ยนะครับมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับก็คือเป็นการ ทดสอบสมมติฐานโดยใช้สถิติแบบมีพารามิเตอร์แล้วก็ใช้สถิติแบบไม่มีพารามิเตอร์นะครับ สำหรับสถิติแบบมีพารามิเตอร์เนี่ยนะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นการเปรียบเทียบความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรก็ได้การเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับก็ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะมีกลุ่มตัวอย่างอยู่สองกลุ่มสมมติว่าเป็นกลุ่มตัวอย่างที่เป็นเพศชายกับเพศหญิงนะครับเราอาจจะอยากเปรียบเทียบดูว่า นักศึกษาเพศชายกับนักศึกษาเพศหญิงเนี่ยนะครับเวลาจบออกไปทำงานแล้วเนี่ยนะครับได้รับเงินเดือนเฉลี่ยนี่แตกต่างกันไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเราก็สามารถที่จะเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของเงินเดือนของกลุ่มตัวอย่างสองกลุ่มนี้ได้นะครับ การเปรียบเทียบความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรเราอาจจะเปรียบเทียบยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะเปรียบเทียบเรื่องของ รายได้นะครับกับค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่เราอยากจะดูความสัมพันธ์ว่าคนมีรายได้มากเนี่ยเที่ยวมากกว่าคนที่มีรายได้น้อยไหมอะไรทำนองนี้นะครับหรืออาจจะเปรียบเปรียบเทียบในลักษณะอื่นๆอีกก็ได้นะครับที่เราจะดูว่าสองสิ่งนะที่เราเรียกว่าตัวแปรเนี่ยนะครับตัวแปรก็คือข้อมูลแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับมันมีความสัมพันธ์กันไหมในระหว่างข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบสมมติฐานแบบที่มีพารามิเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีการ เปรียบเทียบในลักษณะอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงในภายหลังนะครับอันนี้เฉพาะสองเรื่องใหญ่ๆนี้ก็ต้องใช้เวลาในการอธิบายค่อนข้างมากนะครับ ในส่วนของการเปรียบเทียบแบบไม่มีพารามิเตอร์เนี่ยนะครับก็สามารถใช้เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยได้นะครับแล้วก็เปรียบเทียบ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเลือกใช้สถิติคนละตัวกันนะครับ ครับจากที่ดูมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญที่อยากจะให้ระลึกไว้เสมอนะครับก็คือเนื่องจากว่าสถิติเนี่ยนะครับมันมีเยอะนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราจะทำงานวิจัยเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือเราต้องเลือกใช้สถิติให้มันเหมาะสมกับข้อมูลที่เราต้องนำมาวิเคราะห์นะครับ หมายความว่าถ้าข้อมูลที่เรานำมาวิเคราะห์เนี่ยนะครับเป็นข้อความหรือเป็นตัวเลขหรือมีลักษณะเป็น ข้อมูลที่มันมีอยู่หลายชนิดเนี่ยนะครับ ถ้าเรานำข้อมูลชนิดหนึ่งนะครับมา ทำการวิจัยนะครับมันก็จะต้องเลือกสถิติที่สามารถใช้วิเคราะห์ข้อมูลประเภทนั้นๆหรือชนิดนั้นๆ ถ้าเราเลือกสถิติที่ไม่ถูกต้องนะครับยกตัวอย่างเช่นข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเป็นข้อความแต่เราเอาสถิติที่มันใช้วิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นตัวเลขเนี่ยนะครับไปใช้นะครับมันก็เหมือนกับการที่เราใช้เครื่องมือนะครับใช้สถิติเนี่ยกับข้อมูล ที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับผลที่ออกมามันก็ไม่ถูกต้องแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ระลึกไว้เสมอนะครับว่า เราจะต้องเลือกใช้สถิตินะครับให้เหมาะสมกับข้อมูลที่เรานำมาวิเคราะห์นะครับเพื่อที่จะได้คำตอบที่ถูกต้องตามที่เราต้องการนะครับซึ่งก็คงจะต้องมีการอธิบายเกี่ยวกับข้อมูลแต่ละชนิดแล้วก็แสดงให้เห็นว่าข้อมูลแต่ละชนิดนั้นเราสามารถจะเลือกใช้สถิติอะไรได้บ้างนะครับก็เดี๋ยวพบกันในสไลด์ต่อไปเลยนะครับ